ลาพอแต่เปิดผ้าม่านผ้า ออกมาส่องมองหา หัวใจนางมัจฉาคนิ่งแต่น้ำอาย และขอบรรยายในตอนนี้ ฟังพาที่สิมา เล่า พระอภัยมณีเป็นนิทานตั้งแต่เข้าสุนทรผู้ได้แต่งมา และขออภัยทุกทั่วหน้า ถ้าบ่แม่นประการใด บทนิทานบ่คือเดิมโปรดอย่าไล่เราลาเว้น ผู้เคยเห็นอย่าเตือนตานฟังนิทานไม่ลายบอน มีหลายบาทหลายตอนต้องสิหอนลงไว้บางทางเจ้าให้เบิ่งดู และขออภัยท่านผู้รู้ บ่ได้รู้ประการใด จาละในนางป่ามูมาชาเนาเมืองนามพักเกยงามเสมอใด เศร้าคนผู้พูดพ้อง ไผผู้มองเนาเบิ่งแล้วสิเป็นบ้า ดอกม่วงน้ำเดละน้อ โอ้ยนาโอ้ยน้อ โอ้ยละนา มาชานาลีเสือสาวนาที่อยู่พื้นดุม อาศัยเป็นกวางสุ่มซุ้มเสืออยู่สบาย จันทรวดีเป็นน้ำไว้พระกายใสแสนสะอาดป่ายเป็นหางดังเสือสกุลนามมูป่า ฉันก็อาศัยอยู่น้ำพอน้ำแม่ เมื่อเวลานอนก็ต้องลงสู่บาดาลแต่ถ้าเวลาหาเล่นก็ต้องขึ้นมาในเมืองมนุษย์พ่อจ๋าแม่จ๋า
ว่าจังไหนลูก
มื่อนี้เฮามาเที่ยวเล่นเมืองอุบลพ่อกับแม่สิพาลูกๆไปเล่นน้ำอยู่บ่จ้า
ลูกเอ้ยตามภาษาแนวน้ำเน่าทะเลกว้างใหญ่ มีแต่ความมวลล้นลอยเล่นมวลสะอ่อนเหลียวบางม่วนงอกน้อยมีแต่เป็นครูดูสลอนตาสะอ่อนเด้เนาะหมู่เฮาเบาๆได้ตัวลูก
หล่าเอ้ย
จ้า
มาถึงแล้วทะเลหลวงกวงใหญ่ต้องสิแอแอนฟอนตีกลองน้ำให้มวนใจสันนิลูกหลา
แม
แม่แล้วแม่
่ พ่อเด่นน้ำตัวมัน
แม่จ๋าถ้าเป็นคนเขาสิตีกองน้ำแต่ว่าเฮาเป็นเงือกเฮามาตีกองบกเป็นอย่างแม่
จังไดของ
คืออยู่บ่ละเอื้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิมาตีกองน้ำกองบกเอียง เอื่อยว่าเฮามาตีดัมมี่นี่แนวมันสิได้เงิน
ว่า โอ้
แม่นบ่พี่บอย แม่
บ่
บอย
บ่หูน้ำยาหันมาพี่
<laughs> บอย
หยังแม่
สอนน้องสอนหนูจังไดจังสอนจังสั่นบอย
เอาผู้ใดสอนจะเทียเดี๋ยวนี้
ถ้าน้องเล่นนี่ยังไปตัวทิพย์ตัวแดนเท่านั้น
เอา กระเจ้านั่นต้องเป็นเอื้อยผู้ใหญ่หมู่แหม
พี่บอยนั่นล่ะแม่
เอาใหญ่กับบ่เคยสอนบ่เคยพาน้องเล่นจักเทียดอกดัมมี่ดัมมี่เว้าเป็นว่าไปที่พี่ก็ใส่พื้นใส่ไฟใหญ่
เขาคือรู้สันแล้วสอนหยังสันว่าสอนดำมี่
บ่ อ๋อปกติบ่ได้พาเล่นดัมมี่เนาะ
เรียนหยัง
ส่วนมากก็ซันเฮโร่ทนละ
นั่น
ครับ
หนักกว่าอีกโอ้ยเบิ่งจักเล่นบ่เล่นมันคิดเลขจะว่าคิวกล้องเบิดละตอน
อย่าพาแม่เหรียญไก่คุกไก่ตะล่างไรแม่สิพาตีกองน้ำมันม้วนนะลูกหลานเนาะ
เต้ยมวนๆเนาะแม่
สันแม่
เล่นน้ำ
เนาะ
จ้าแม่
ม้วนๆในเบื้องน้ำนี่บ่ต้องการอย่างได้อลูกเด้อเล่นเต็มที่เลยไป
ขอเสียงคนบ่มีผัวมาเตยเลยจ้า ลาพ่อจะมาถึงตามหน้าที่ทางแม่น้ำ ละนางสิละเครื่องลง นางคิดโปงเธอเครื่องไฟ ลงลอยแม่พี่ ละเอิญใส่เบากำพุ่น ขอเสียงคนโสดทั้งคุณนะจ้า ละเอิญใส่สาวกำเพียงมาลอยลองไปน้ำกัน เล่นพนันกินหัว เล่นบักมูนกกินหาง มาไล่กันอยู่ใน นา เจ้า โอ้ยได้ใจไม่ได้ใจงามปันบุญไม่ได้ใจงามทุกรอนลงกันทั้งในพ่อจะขอเบาจะฟังบ้านอยู่กับเขตอินแต่ไหนมีเพชรจองหัวใจรับไปน้อคุณพี่มาพันนี้มีคนคุ้มหรือบ่มาพันนี้มีคนคุ้มหรือบ่พันนี้มีละก็จะขอเบาจะฟังตัวฉันนี้ยังเป็นโสดได้โปรดพิจารณาแต่ว่ามาเลี้ยงที่ว่าแต่ว่ามาเลี้ยงที่ว่าจากบ้านลงมาด้วยใจอาวรณ์คนจนเราต้องทนทุกข์ยากลำบากเวลาอดนอนจากบ้านมาท้องใจก่อนจากบ้านมาท้องใจก่อนให้พี่สะออนรับไว้เป็นแฟนให้พี่สะออน รับไว้ เป็นแฟนขอเสียงคนบริสุทธิ์นะจ๊ะ โอ้จะแม่งไปตามมาใส่โอ้จะแม่งไปตามมาใส่ไปแรงใจพี่น้องยามเอาหัวก่อนเป็นผู้นั้นกับไฟทางดีไม่เป็นทีทางใจจะไหลนั่งลงหาคนไกลบ้านไกลเมืองกันสอคนไกลบ้านไกลเมืองกันสอคนรูปรอจังไงจะไปไว้เห็นแล้วแล้วสุขีจะ ลงรักตั้งแต่แรกเจอทั้งว่างขอนั้นไม่เธ เอาไปเท่าเออเป็นเป็นหมอลำเอาบ่เอาบ่ลำไอเอาได้แล้วทำสาวหมอลำเสียดายไอ้บ่บ่งามเสียดายไอ้บ่บ่นำผู้สาวหมอลำมันจอยจำเป็นหนึ่งมันพอกระเทินแค่น้องสาวหมอลำจ้าพี่น้องชาว ตีตอนน้ำไว้น้องเดียวเดียวแล้วคนไว้น้ำบ่มีพันพอมีไผ่นอหัวใจบ่สู่มีไผ่นอหัวใจบ่สู่บ่มีผู้จังน้องอร่อยดอกกันมือน้ำหนักไอสิเห็นแนวใดน้ำหนักไอสิเห็นแนวใดแล้วก็เทยอุ่นใจบ่ว่าเลยจังน้องบ่ว่าเลยจังน้อง ทางน้องผู้ทางน้อง ขอบคุณมาได้น้ำใจค่ะ เจอแล้วมากันต่อมวนในช่วงนี้กันแล้วกันจ้า โอ้ยเดชายเดี๋ยวให้หน้าของมาเป็นแว่นเดี๋ยวให้หน้าของมาเป็นแว่นเนื้อแม่แฟนเพิ่นบ่หรือสิผู้ใดต้องยิ้มให้คิดน้อยยามยามบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้านว่าในวันอายวันผมห่างก็สิเอาคนวันเห็นให้ทางของเทียงเทใจเลือดทิพย์บ่เคยตื่นตนมาสนแบ่งคืนแสนสาวก็และสาวแกงยิ้มหวานสาวก็และสาวแกงยิ้มหวานบ่เห็นยิ้มจานสาวบ้านนั้นเลยพี่ชายมันดีทางเลยเอ่ยพี่ชายมันดีทางเลยที่มาเรื่อยๆบ่เคยยิ้มยั่วยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอะไรหน้าด้านมือบอนสงสัยยังได้มาก่อนกลับมานอนแล้วก่อนหมอนมือวานจึงขับไปนอนกอดหมอนดีกว่า ส่งแต่อายแทงแขนยิ้มก่อนส่งแต่อายแทงแขนยิ้มก่อนเอานอนเล่นเล่นหน้าว่ากินพอแต่ยิ้มหัวย่ำเห็นว่ากับใจเมื่อโยยกคนคือน้องเห็นเป็นจองสาวห้องบ้านไผ่เห็นเป็นจองสาวห้องบ้านไผ่น้องมาเมาของใครสงสัยแฟนเข้ามาเห็นให้งานที่มาบ่ยิ้มง่ายเห็นให้งานที่มาบ่ยิ้มง่ายน้องมองหาดอกยิ้มกับแห้งไว้ผู้เดียวอะ อย่าไม่เห็นหน้าของยิ้มจะเสียเต็มวันที่จอมลวงเด็กตอนนั้นจะขอที่ควงเด็กตอนนั้นจะขอที่ควงจังหวัดน้ำตวงเปิดพวงพันใจยิ้มได้จะยิ้มให้ใครอย่าได้มาความจริงเลยพูดว่าจะคุ้มข้างน้ำเธอจะเรียนไปเลยมาลองด้วยกันจ้า มาให้น้องเอาของฝากต่อมาให้น้องเอาของฝากต่อน้องบ่พอดังไฟยิ้มให้บ่เอาอะพวกเจ้ากับเป็นสาบานไปทางของสารสาบานเจ้าพอพี่ฟังอยู่ว่านบ่พอพี่หักพอลองร้อนดีว่าพี่ชายจะให้เป็นสักทีพูดพี่บอกข่าวเทวาพี่ข้าสาบานต่อหน้าของคำสัญญาให้ตามผ่าลงต่อพ่อเพียงนั้นแต่ฝ่าลงพระละตายบนฝ่าผ่าเสียใจเอือกันตาทุกพวงยังจะได้เห็นกินน้อยเออน้อยน้อยอันนั้นเจ้าผู้น้อยเพียงตีนน้อยเพียงตีนขันมาแม่สาวกินเชียร์ชื่นคงงานก็งานก็ยังใดก่อนงานก็ยัง ใด ขอบคุณค่ะ อามอน